เฮ้ย เริ่มแล้วเหรอ แม่งโคตรเลียวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลียวไปป่ะ คือตอนนี้เริ่มแล้วใช่ไหม โอ้โห ใจคอ ไม่รอเซตไม่รออะไรเลย โอ้โห มันเลียวไปป่ะ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม X Home Car ครับ วันนี้มากันแบบบรรยากาศเรียวๆ นี่ไม่เตรียมกันเลยนะ ว่าแบบเออให้เริ่มเลยผมเริ่มเลยเนี่ย บอกพี่มันเริ่มเริ่มเลยพี่เริ่มเลย แล้วก็กดเลยนะครับ ก็ขอบคุณแน็กนะที่ให้เราได้ตื่นเต้นกันตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ฮะอยู่กับต๊อปเช่นเคยครับผมวันนี้เดี๋ยวต๊อปจะพามาชมรถสวยๆกันวันนี้นะครับรถที่อยากให้ดูเนี่ยบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่หลายๆ คนเนี่ยถามหากันมามากๆนะครับและที่สำคัญได้มากับความที่เป็นสปอร์ตแท้ๆนะครับผมเขาเรียกว่าถูกทุกข้อเลยดีกว่านะครับกับนี่เลยครับ บี เอ็ม ไม่ใช่ บี เอ็ม พูดผิดขอโทษ <laughs> กับ Mercedes-Benz นะครับ SLK สองร้อย ตัวนี้เป็น AMG เป็นตัวเครื่องยนต์ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมได้มากับชุดแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้ที่สำคัญได้มาเบาะแดงด้วยเดี๋ยวหยิบหยิบของแป๊บหนึ่ง นะครับเดินกันเร็วๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครที่ช่วงเช้าแบบนี้นะครับมีเวลาว่างก็ มาดูรถสวยๆไปพร้อมกันกับสต็อปนะครับมาเริ่มด้านหน้าทางนี้ดีกว่าครับมาเริ่มด้านหน้าอยากให้เห็นกระจังหน้าสวยๆกับชุดหน้าเท่ๆแบบนี้นะครับนี่เป็นไงอันนี้คือได้มา เอ เอ็ม จี แท้โรงงานเลยนะครับผมนี่อยากให้ดูเป็นไง Mercedes-Benz เป็นกระจังหน้าใหญ่ๆรูปดาวแบบนี้ใหญ่ๆเลยนะครับหลายๆท่านบอกรุ่นพวกนี้มันจะเหมือนแบบอะไรนะเหมือนถาด ถาดลงลงโรงงานเอ้ยถาดโรงอาหารน่ะนะจริงๆอย่าไปล้อเขานะครับบอกถามไอ้คนล้อมีมีขับหรือเปล่านี่อย่างนี้ดีกว่านะครับผมอ่ะมาดูไฟหน้ากันครับตัวนี้ไฟหน้านี่ให้ดูไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับมามาเป็น แอล อี ดี Projector นะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ด้านในนะครับผมอยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลยนะครับให้ดูความสวยงามของเขานะครับไล่ไปเรื่อยๆถัดมาด้านล่างเนี่ยลงมาจะเห็นเป็น Parking Sensor นะครับแล้วก็จะมีไฟเป็นเหมือนไฟตัดหมอกก้านยาวๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่มีมาให้แบบนี้สวยๆยาวๆแบบนี้มาพร้อมกับโครเมียมการตกแต่งเขาจะมาในรูปแบบเหมือนแบบว่าตัดกับโครเมียมนะครับแล้วก็รูปแบบคือจะเป็นเหมือนแบบ มีมิติสำหรับตัวถังนะอย่างเช่นฝากระโปรงดูด้านบน นะครับผมดูด้านบนฝากระโปรงตรงนี้นะครับนี่สังเกตลวดลายของเขานะครับจะมีลวดลายนี่จะเป็นอย่างนี้มีมิติดูมีความเว้าความโค้งนะครับตรงนี้มันมีส่วนเรื่องอ่ามีมีส่วนช่วยในเรื่องของหลักแอโรไดนามิกด้วยนะตัวนี้นะนะครับเพราะว่าเวลาคือด้วยความเป็นรถสปอร์ตอ่ะมันก็ต้องลู่ลมเป็นธรรมดาถูกไหมนะครับผมมาดูถัดมาด้านข้างดูชุดแต่งนี่ชุดแต่งเพิ่มมาให้แบบนี้นะครับเพิ่มความสวยงามนี่ไล่มาแบบนี้เลยในล้อนะครับล้อที่ได้มาตัวนี้เป็นล้อแบบ เอ เอ็ม จี นะครับผมเป็นของ Mercedes-Benz เลยนี่แบบนี้นะครับมาเป็นแบบขนาดใหญ่เลยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางขนาด สอง สอง ห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะครับได้มาแบบสวยๆแบบนี้คาลิเปอร์เบรกก็มีเขียนคำว่า Mercedes-Benz อยู่ด้านในด้วยนะแบบนี้นะครับคาลิเปอร์นะถัดมาด้านข้างก็จะเห็นเป็นชุดแต่งของเขานี่นะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้น ตอนนี้ผมเปิดประทุนไว้อยู่นะจริงๆอยากให้ดูว่า ตอนตอนมาถึงเปิดแล้วเป็นไงไม่ต้องมาคอยดูเหมือนแบบเก่าๆแบบต้องมาคอยเปิดให้ดูนี่ผมเปิดโชว์ไปเลยเป็นไงดีนะนะครับด้านข้างนี่กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับแบบนี้อยู่ตรงนี้เลย อ่าพอเปิดแบบนี้มองเห็นด้านในได้ชัดเจนกว่าเยอะคุณเชื่อผมนะครับดูด้านในกันจะได้ไม่ต้องคอยมุดด้วยนะครับนี่เปิดมาด้านในนี่แหละที่บอกว่าถูกทุกข้อนะครับคือความเป็นสปอร์ตเบาะแดงแบบนี้นะครับคือใครเห็นก็รู้อะอะถ้ายังแบบสมมติรถสปอร์ตเบาะเบาะขาวครีมยังแบบให้ความรู้สึกแบบเออมันก็สปอร์ตแต่แบบมันสปอร์ตไม่สุดอะนะแต่ครั้นี้คือสปอร์ตแบบสุดๆไปเลยนะครับสุดๆไปเลยเออร้องไงต่อวะ <laughs> ไม่รู้ อ่ะแบบนี้นะครับใหม่ๆแบบนี้เลยจะบอกว่าริ้วรอยการใช้งานเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ตัวรถเนี่ย มันใช้งานมาหลายปีแต่จะบอกว่าไม่ได้ถึงกับน่าเกลียดนะคือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลดีมากๆนะครับอันนี้เป็นหนังแท้เรื่องปกติเลยที่จะไม่ที่จะมีรอยผมจะบอกว่าถ้าใช้งานมาแล้วมันไม่มีรอยเนี่ยอันนี้น่าน่าคิดน่าพิจารณาว่าเขาไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับแต่อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นร่องรอยการใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ได้แบบน่าเกลียดเลยไม่แย่เลยถือว่าสภาพนี่คือดีมากๆซึ่งที่สำคัญคือเบาะตัวนี้ทั้งทั้งคู่หน้านะครับทั้งสองเบาะมันมีแค่สองเบาะนี่หว่ามันไม่มีคู่หน้า <laughs> มันมีแค่สองเบาะนะอ่ะตัวนี้เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับ Memory Set ด้วยนะครับนี่ Memory Package อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับฝาท้ายด้านหลังเป็นไง นี่ให้ดูรูปโฉมไล่มาแบบนี้พอเปิดประทุนแล้วเป็นไงนะครับดูไฟท้ายงามๆก้นสวยๆกันบ้างดีกว่านะครับไฟท้ายมาแบบเป็น แอล อี ดี ดวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับ Parking Sensor นะครับในส่วนของกันชนท้ายนะครับ ให้ดูความงดงามของเขานะครับนี่อันนี้ไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอยู่บนอยู่เหนือของตัวโลโก้ Mercedes-Benz นะครับนี่แบบนี้เลย อ่าเป็นไงผมอยากดูข้างในไหมตอนนี้ผมเปิดหลายๆท่านอยากรู้ว่าเวลามันพับเก็บลงไปมันจะไปอยู่ตรงไหน นี่ นะครับเวลาที่พับเก็บลงไปแล้วเนี่ยหลังคาเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับรุ่นที่เป็นตัวนี้นะหลังคาเนี่ยเขาจะพับลงมาแบบนี้นะครับสังเกตไหมนี่คือเก็บหลังคาลงมาอยู่บริเวณนี้เป็นหลังคาแข็งนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นหลังคาผ้าแล้วก็เขาจะมีการแยกชัดเจนอ่ะส่องไปคันนู้นก็ได้อ่ะให้ดูข้างๆกันเลยอ่ะนี่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเป็นไงรุ่นใหม่จะเป็นหลังคาผ้าแบบนี้นะครับช่อง ช่องที่เก็บเนี่ยเขาจะเป็นแยกกันชัดเจนก็คือถ้าเก็บลงมาเนี่ยหลังคาเขาจะมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระไม่ต้องคอยพับถาดลงมาอ่ะกลับมาคันเดิมนะครับให้เราดูนี่คันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ แซด โฟร์ อ่ะ พื้นที่เก็บสัมภาระหลังจากที่เราเก็บเอ่อเปิดตัวกระจกลงมาเนี่ยก็จะมีเหลือช่องบอกเลยก็ไม่ถึงกับคำว่าน้อยนะใช้คำว่า ถือว่ามีที่เก็บแล้วกันอย่างนี้แล้วกันถือว่ามีที่เก็บในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้พับหลังคาลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยพื้นที่เก็บก็ค่อนข้างที่จะกว้างวางถุงกอล์ฟได้ด้วยนะครับผมอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อ นี่นะครับผมขออนุญาตปิดลงไปก่อน แบบนี้นะครับมาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ พอถัดมาด้านขวาของตัวรถเนี่ยเราก็จะเจอนี่เลยในเรื่องของตัวที่เติมน้ำมันนะครับจะอยู่บริเวณฝั่งขวาตัวรถซึ่งรถคันนี้มันเป็นรถในกลุ่มของแบบเขาเรียกว่า roadster นะครับอยากให้ดูความกว้างมุมข้างๆเต็มๆคันเลยทีมงานให้ดูเต็มๆคันหน่อยนะครับ roadster เวลาเปิดประทุนแล้วเป็นยังไงนี่แบบนี้นะครับมันมีความเท่ความดุดันความสปอร์ตอยู่ในตัวซึ่งมองมาแล้วเนี่ยสังเกตไหมรถสีขาวเบาะสีแดงตัดด้วยดำแบบเนี้ยถูกทุกข้ออย่างที่บอกนะครับผมมันมันใช่อะใช้คำว่ามันใช่เลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันตรงนี้ในส่วนที่ใช้งานบ่อยๆมาดูใกล้ๆเลยครับ โอ้ยแมงแมลงวันช่วงนี้ผมเป็นคนเนื้อหอมมากนะเอะอะแมงวันแมงหวี่ตอมกันน่าดูเลย หอมไปนะครับอ่ะมาดูกันนะครับในส่วนตรงนี้สำหรับบริเวณที่ใช้งานบ่อยๆอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับคนขับก็ต้องมีการกดปุ่มกดอะไรกันบ้างแหละแบบนี้เนาะเห็นไหมนี่ แบบนี้นะครับผมดูความสะอาดนะครับดูปุ่มอะไรของเขาบอกเลยว่า <coughs> เสียงแหบไม่ใช่บอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากๆจริงๆเพราะปุ่มเนี่ยไม่ลอกเลยนะคือปุ่มเนี่ยคือแบบยังอยู่ดีทุกอย่างนะครับปุ่มพวกนี้ก็เป็นพวกแบบเซตในเรื่องของตัวเบาะ memory ได้นะครับปลดล็อกแล้วก็ล็อกนะแล้วก็มีสวิตช์กระจกต่างๆนะครับผมปรับกระจกซ้ายขวาบริเวณนี้อยากให้ดูความใหม่ของเบาะนิดนึงแล้วกันคุณผู้ชม เป็นไง เป็นยังไงโอ้โหสีแดง ถูกทุกข้อบอกแค่นั้นนะครับผมบอกแค่นั้นเลยปีสิบสี่สภาพกริบๆแบบนี้พี่ๆท่านใดท่านใดพี่ๆท่านใดที่กำลังหาอยู่บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับแบบความสปอร์ตเต็มๆรูปแบบแบบนี้เลยมาขึ้นมาด้านบนดูพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบสามก้านสปอร์ต เอ เอ็ม จี เลยนะครับแนวสปอร์ตเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนิดนึงก่อนได้ไหมผมอยากเห็นอ่ะทีมงานเดี๋ยวโค้งๆเข้าไปฝั่งนู้นหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูการสตาร์ทนิดนึงว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาขนาดไหนนะครับผมนี่ตอนนี้ผมก็เริ่มมีคำแล้วนะพี่เอ็กนะพี่เอ็กนะเตรียมตัวนะฮะพี่เอ็กไอแม่ขนุนหนังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอผมบ้างนะครับนะ <laughs> อ่ะกุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเสียบบริเวณฝั่งนี้ได้เลย แล้วก็ไขมานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้วิ่งมาขนาดเท่าไหร่ เออ สิ่งที่เห็นได้นะครับหลังจากที่เราขึ้นมาไม่ใช่อะไรนะฮะเหงื่อ <laughs> เหงื่อออกอ่ะเดี๋ยวตามรถนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออเรามาโจ๊กซะแล้ววันนี้นะปกติเราจะมาแบบข้อมูลนี่ดูเสียงบุ้มพรึมขึ้นมา ขอนิดนึงได้ไหมขอนิดนึงไหมทีมงาน ไปข้างหลังให้หน่อยดิ อยากฟังเสียงอยากให้ฟังเสียงจะได้ยินไหม เดี๋ยวก่อนนะถ้าผมเหยียบจะได้ยินไหมเนี่ยเพราะไมค์อยู่กับผม บึ้ม โอ้โหกลับมาเหอะมาอยู่กับผมไม่ได้ยินหรอก <laughs> ไปทำไมวะ นะไม่รู้ทำไมไปทำไมอ่ะพอเข้ามาแล้วอ่ะมามาดูด้านในกันดีกว่านะครับวันนี้เราจะสนุกสนานกันมากเกินไปนะฮะสำหรับเช้าๆวันนี้นะอ่ะวันนี้ครับผมหลังจากที่เข้ามาเนี่ยสิ่งที่ได้รับรู้เลยคือเรื่องของความสปอร์ตและนี่เลยครับผมผมอยากจะให้ดู เลขไมล์ของเขานะครับผมคันนี้วิ่งมานะครับปี สิบสี่ วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กว่ากิโลคุณผู้ชมนะครับวิ่งมันน้อยมากเลยนะครับมากกอไก่แบบเยอะๆเลยนะครับผมแบบนี้เลยที่สำคัญคันนี้ที่โชว์ขึ้นมาคือเรื่องเดียวน่าจะเป็นเรื่องน้ำมัน <laughs> น้ำมันยังใกล้หมดก็บอกน้ำมันใกล้หมดนะครับผมพวงมาลัย multifunction ตัวนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับผมทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นเรื่องของไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับด้านล่างก็เป็นเรื่องของตัวน่าจะเป็น Cruise Control นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ใช่ Adaptive นะนะครับผมส่วนของเกียร์ก็อยู่บริเวณตรงกลางนี่ดูหน้าจอด้วยหน้าจอเป็นแบบฝังนะครับผมแบบนี้เลยนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นะครับหน้าจอเป็นแบบฝังให้มาคือขนาดไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากมายนะครับแต่ยังคงมีไว้ซึ่งความเป็น Mercedes-Benz นั่นคือนาฬิกาอนาล็อกครับนี่ Mercedes-Benz ยังมีไว้ให้นะครับก็คือในเรื่องของนาฬิกาอนาล็อกตัวนี้เป็นแบบฝังเข้าไปอยู่บริเวณตรงกลางแบบนี้เลยให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตมากๆนะครับผมไล่มาดูช่องแอร์กันนิดนึงช่องแอร์แบบเหมือนไอพ่นเครื่องบิน นะครับไอพ่นเครื่องบินมีมาให้จุๆเลยสี่ช่องบอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบหนาวก็เลยอะนะครับหนาวก็แบบควันนี้แทบจะออกปากกันเลยนะตัวนี้นะครับผมปรับได้บริเวณข้างล่างอ่ะถัดมาจากหน้าจอก็เป็นเรื่องของการควบคุมมัลติมีเดียต่างๆนะครับนี่ปุ่มการควบคุมอะไรต่างๆอยู่บริเวณนี้เป็น key shortcut มีมาให้นะครับนี่เลยโทรศัพท์มีมาให้ navi อะไรต่างๆแล้วก็มีที่ใส่ช่องของตัว ซี ดี ดี วี ดี มาให้ด้วยนะครับถัดมาด้านล่างเป็นปุ่มเรื่องของตัวนี้อันนี้เรื่องอ่าตัวการถนนลื่นนะครับไฟฉุกเฉินนี่แบบนี้นะครับกดขึ้นมาได้แล้วก็เป็นโหมด Eco แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัว Parking Sensor นั่นเองหน้าหลังนะครับส่วนแอร์ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นอิสระซ้ายขวานะตัวนี้ได้มาเป็นแบบแอร์หมุนๆอุณหภูมิแบบนี้นะครับผมนี่ปรับความแรงอยู่ฝั่งนี้เนาะแล้วก็โหมดของตัว ความเย็นแอร์เนี่ยก็คือเลือกได้บริเวณนี้นั่นเองนะครับส่วนเกียร์นี่อยู่บริเวณตรงนี้เกียร์เป็นอะไรที่แบบจับถนัดมือมากๆนะครับให้ความรู้สึกคือนี่ฉันขับเบนซ์นะเธอนะครับขับเบนซ์นะนี่ให้รู้เลยตรงนี้เลยนี่เบนซ์สปอร์ตด้วยนะครับอ่าเป็นไงเท่ๆแบบนี้การควบคุมหน้าจอก็ตรงนี้ได้นะครับคล้ายๆกับ iDrive เหมือนกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับหมุนได้เล่นได้ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำนะครับผมนี่ ไล่มาเรื่อยๆนะสำหรับบางรุ่นน่ะที่เขาจะมีบริเวณตรงนี้บางรุ่นเขาจะเป็นเหมือนที่เก็บของเล็กๆจริงๆแล้วอ่ะมันคือสำหรับไว้เปิดหลังคาในรุ่นนี้เลยนะ ก็คือเป็นสวิตช์เปิดปิดหลังคานั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์กดกระจกลงพร้อมกันถ้าเกิดรุ่นอื่นๆที่ไม่มีหลังคาแบบเปิดแบบนี้เนี่ยตรงนี้เขาก็จะมีช่องมาให้แบบนี้เหมือนกันแหละแต่ว่าเขาจะเป็นเว้าออกไปเฉยๆเลยก็มีเหมือนเป็นที่วางกุญแจอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่คันนี้คือมีหลังคาไงก็เลยเป็นที่เปิดปิดหลังคานั่นเองนะครับส่วนเก๊ะ นี่เก๊ะเก็บของนะครับก็บอกเลยไม่ได้น่าเกลียดนะให้มานี่คือใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับเก๊ะเก็บของจุกจิกมาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็มีนี่ช่องเสียบอะไรเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเป็นเหมือนที่จุดบุหรี่นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ถ้าเก็บของไม่พอจริงๆด้านหลังเบาะพวกเนี้ยมันยังสามารถเก็บของเข้าไปได้อีกนะมันยังเก็บของข้างหลังเบาะได้อีกนะครับมี ที่เก็บมาให้เป็นถุงๆแบบนี้นะครับจะยัดข้างหลังก็ได้แหละจริงๆอ่ะนะครับถ้าอันนี้ทำความเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนคือคนขับรถสปอร์ตเนี่ยเขาไม่ได้ขนของเยอะกันอยู่แล้วนะครับเขาขับเน้นเท่เนาะถ้าขับเน้นอยากจะขับขนของผมแนะนำไปรถครอบครัว เอส ยู วี นะครับหรือจะไป crossover ไปรถกระบะอะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าขับคันนี้เชื่อว่าพี่ๆคง ไม่ได้เอามาขนของหรอกนะครับอยากขับเท่และสำคัญนี่เห็นเวลาเปิดหลังคาแบบนี้แล้วนะครับแพนขึ้นมาด้านบนเห็นหลังคาตัวนี้ไหมไม่ต้องกลัวว่าเวลาเปิดหลังคาขับเนี่ยคุณจะหัวฟูนะครับเพราะว่าด้วยหลักแอโรไดนามิกที่เขาออกแบบของตัวรถเนี่ยมันทำให้ลู่ลมนะครับลมก็จะตีออกหมดเลยนะครับไม่ได้เข้ามาในห้องโดยสารตรงนี้นะครับไหนๆก็อยู่ด้านบนแล้วตรงนี้จะเป็นเรื่องของไฟส่องสว่างในรถนะครับตอนนี้ซึ่งมันสว่างอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราเราเปิดหลังคานะครับผมอ่ะเดี๋ยวทีมงานโชว์ด้านข้างให้ดูหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหลังคาให้ดูก่อนแล้วเราก็จะไปดูเครื่องยนต์กันนะครับว่าเวลาปิดหลังคาจะเป็นยังไงทีมงานเดี๋ยวปิดตัวเข้ามาให้ผมด้วยนะครับปุ่มก็กดบริเวณนี้อ่ะเดี๋ยวงานปิดเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมปิดก่อน นี่แบบนี้นะครับขออนุญาตนะพร้อมยังพร้อมนะถามผมยัง พร้อมพร้อมยังพร้อมนะโอเคอ่ะถอยไปนิดนึงก่อนให้ดูหลังคาเต็มๆดูว่ารถเวลาปิดเป็นไงนะครับสามสี่เอ้าไป นี่มาแล้วนะครับผม ค่อยๆขึ้นมาแบบนี้ดู movement ของเขาเวลาปิดหลังคานะครับนี่เห็นไหม movement มาเรื่อยๆลงมาแบบนี้อย่าเอานิ้วเข้าไปลองนะ ถึงขั้นมือหักกันเลยนะครับ นี่แบบนี้ เรียบร้อยแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนว่านี่เรียบร้อยแล้วครับปิดเรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ด้านหน้ากันบ้างนะครับเครื่องยนต์ด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับหลายๆคนอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยมันจะแรงขนาดไหนกันเชียวท็อปบอกพี่หน่อยนะครับผมขออนุญาตเปิดฝาโปร่งก่อนนะครับ แล้วเรามาดูด้านหน้ากันว่าตัวนี้เครื่องยนต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะครับมันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนกัน คือผมจะเปิดถูกไหมอ่ะผมเปิดถูกแล้วด้วยเฮ้ยผมแจ๋วว่ะนี่มาดูเครื่องยนต์ครับเป็นแบบฝาล่องนะตัวนี้เป็นแบบใหม่นะครับผมตัวนี้อยากให้ดูใกล้ๆเลยเครื่องยนต์ลักษณะตัวนี้จะบอกเป็นตัว อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นแบบเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเป็นเทอร์โบด้วย มากับอะไรนะสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีแรงม้านี่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับผมนี่แล้วมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed บอกเลยว่าเร็วมากที่สำคัญคันนี้สปอร์ตขับสนุกแล้วก็วิ่งกินน้ำมันเนี่ยอัตราการกินน้ำมันอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเอง ได้ความแรงนะ ได้เทอร์โบได้ความประหยัดนะครับผมเดี๋ยวผมปิดลงมาเดี๋ยวผมนำเสนอราคาให้นะครับอยากให้ดูว่ามันใหม่จริงๆนะครับสวยจริงๆรูปด้านหน้าแบบนี้ขออนุญาตปิดลงมาอีกทีนะ อึ๊บมับเข้าให้อ่ะเดี๋ยวคันนี้มาสนนราคาให้ฟังนะครับสำหรับเจ้าตัว Mercedes-Benz เอส แอล เค เอ เอ็ม จี ชื่อมันยาวนะ เอส เอ็ม เอ่อ เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง ปี สองพัน สิบสี่ ยาวไหมยาวผมก็ยาวแหละนะครับราคาตัวนี้ใครที่สนใจใครหาอยู่บอกเลยว่าราคาเพียงแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังหาอยู่บอกเลยรีบเข้ามาใครที่แบบผ่านมาในละแวกลาซานอยากให้แวะเวียนมาดูกันนะครับมาพูดคุยมาเล่นก็ได้ถึงคุณไม่ซื้อพี่ๆไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับขอให้เราได้มีการพูดคุยกันได้รู้จักกันว่าเฮ้ยเรามีรถดีๆแบบนี้นะครับอยู่ที่นี่หรือใครกำลังถามหาก็แนะนำกันได้นะครับสำหรับใครที่เข้ามานะครับสามารถโทรหาสต็อปได้เลยเดี๋ยวท็อปดูแลให้ตลอดการเยี่ยมชมนะครับเดี๋ยวท็อปให้เบอร์ไว้ตรงนี้ครับกับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า นะครับผมโทรมาหาสต็อปครับเดี๋ยวท็อปดูแลให้ในทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องเงินนะฮะตรงนี้ดูแลให้ได้จริงๆนะขอโทษด้วย <laughs> สำหรับการเยี่ยมชมรถนะดูแลให้ได้เลยนะครับและที่สำคัญออกรถกับเราที่นี่เงื่อนไขสุดว้าวๆเลยนะครับเพียง อดอกเบี้ยเพียงแค่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะนะครับถูกที่สุดในประเทศเลยนะครับที่สำคัญเรารับประกันในเรื่องของไมล์แท้ที่พี่ดูไปเนี่ยไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์นะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำถ้าพี่ตรวจเจอกรอไมล์พี่เอารถมาคืนนะครับย้ำเสมอกับคำนี้เพราะพี่เอ็กซ์เราซีเรียสพี่เอารถมาคืนได้เลยถ้าพี่ไปตรวจเจอกอไมล์นะครับพี่เอ็กซ์ซื้อรถคืนในจำนวนในราคาเต็มนะครับแล้วก็ที่สำคัญให้ค่าเสียเวลาเพิ่มอีกหนึ่งล้านบาทผมว่าพี่ๆก็น่าจะมั่นใจได้แล้วนะครับว่าเราเล่นรถสวยจริงๆเราไม่ยอมก็เรียกเราขายรถสวยไม่อยากให้เสียชื่ออยากได้คำชื่นชมจากพี่ๆเพื่อที่เราจะได้ทำงานกันต่อไปนะครับเนาะมันไม่คุ้มหรอกกับการที่ต้องมาเสียชื่อกับเรื่องแค่นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกแค่ว่าถ้าพี่จะซื้อทั้งทีพี่ได้ของดีๆไปเลยดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ฮะสต็อปแล้วก็เจ้าตัวสปอร์ตสวยๆ เอส แอล เค สองร้อย นะครับขออนุญาตลาพี่ๆทุกๆท่านไปก่อนนะครับฝากกดถูกใจติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างมากสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ